เพื่อนๆ เวลาถอยรถอ่ะเพื่อนๆ ดูกล้องยังไงรถที่มีกล้องถอยอ่ะอ่ะ เวลาดูอ่ะเพื่อนๆ ดูตามขีดหรือเปล่า หรือว่าดูยังไง แต่ส่วนตัวผมนะ ส่วนตัว โอเค ผมจะดูตรงนี้ทุกคน นี่ อันนี้คือรถของเราใช่ไหม ผมจะถอยไปให้มันเกือบชิดเลยนะ อ่ะ ลองมา เดี๋ยวผมจะถอยแล้วนะ โอเค ผมจะค่อยๆ ถอยไปแบบจะชิดเลยอะแล้วไปดูกันว่าจากที่ผมกะระยะจากเส้นหรือว่าอันเนี้ยจะดีกว่ากัน อ่า แต่เราต้องมองข้างหลังด้วยนะ ค่อยๆ ถอยไป ค่อยๆ ถอยไป อันนี้จะชนป้ายแล้ว จะชนป้ายแล้ว เห็นไหม มันจะชนป้ายแล้ว นี่ เห็นไหม เกือบจะชนป้ายแล้ว ไป เดี๋ยวเราลงไปดูกันว่ามันเป็นยังไง นี่เป็นไงทุกคน เกือบชนแต่ไม่ชนนะครับ ระยะยังเหลือเฟือและดูตรงนี้ยังเหลือเฟือๆนะครับ ทุกคน นี่แหละเป็นวิธีถอยรถของผมนะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูเส้นกันว่าเส้นมันเป็นยังไงบ้าง ถ้าสมมติว่าเรากะระยะจากเส้นใช่ปะคือเส้นบอกว่าเนี่ยเราชนเรียบร้อยแล้ว